ตอนที่ ห้า วัสดุของ O-ring และคุณสมบัติ O-ring ไม่ได้ทำจากยางแบบเดียวกันหมดนะครับ วัสดุที่ใช้มีหลากหลาย และแต่ละแบบก็มีคุณสมบัติต่างกัน เรามาดูกันทีละแบบครับ เอ็น บี อาร์ จุดเด่น ทนน้ำมัน โดยเฉพาะน้ำมันปิโตรเลียม น้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันหล่อลื่น ใช้งานได้ที่อุณหภูมิลบสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องศา ราคาประหยัดและหาซื้อได้ง่าย ข้อจำกัดไม่ทนน้ำหรือของเหลวที่มีขั้ว เอฟ เค เอ็ม หรือไวตัน จุดเด่น ทนเคมีและความร้อนสูงถึง สองร้อยยี่สิบ องศา ราคาแพงกว่าตัวอื่น แต่เหมาะกับงานหนัก งานที่ทนสารเคมี เบนซิน อี พี ดี เอ็ม จุดเด่น ทนน้ำ ทนไอน้ำ ทนกรดด่างได้ดี เหมาะกับงานระบบน้ำ หรือระบบที่ไม่ใช่น้ำมัน อุณหภูมิใช้งานประมาณลบสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา นีโอพรีน จุดเด่น ทนแสงแดด สภาพอากาศ ใช้ในงานกลางแจ้งได้ดี แต่ไม่ทนความร้อนสูงมาก นีโอพรีนอาจดูดซับน้ำได้ ทำให้ไม่เหมาะกับการใช้งานด้านไฟฟ้า ซิลิโคน จุดเด่น ทนอุณหภูมิได้สูงมาก ถึงลบหกสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ องศา ทนแสงแดดสภาพอากาศ ร้อนจัดถึงเย็นจัด ทนน้ำทะเล marine grade เป็น food grade ใช้กับของกินของใช้ได้ ข้อจำกัดไม่ทนต่อแรงเสียดสีสูง เอฟ เอฟ เค เอ็ม หรือ Carest จุดเด่น ทนเคมีแรงๆ และความร้อนระดับโรงงานอุตสาหกรรม ข้อจำกัด แพงมาก ใช้เฉพาะในงานเฉพาะทาง เอฟ อี พี O-ring เคลือบเทฟลอน โครงสร้างแข็งแรง ลดแรงเสียดทาน และทนสารเคมี แกนด้านในอาจเป็นซิลิโคนหรือไวตัน วัสดุแต่ละชนิดมีจุดเด่นต่างกัน ตอนต่อไปเราจะมาเรียนรู้ว่า แล้วเราจะเลือกใช้แบบไหนดี ตามไปฟังกันเลยครับ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปด้วยนะครับ